Kay sarap ng buhay, masaya, umaapaw sa gatas. Maglalaro tapos ako ay yayakap-yakapin kainan na masarap na bagay kabusog. Tapos matutulog na ako mahimbing. Kay sarap ng buhay, masaya, umaapaw sa gatas. Maglalaro tapos ako ay yayakap-yakapin kainan na masarap na bagay kabusog.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Pinky นะคะในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะคะเป็นวันสงกรานต์เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของประเพณี ชาวไทยนะคะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ของชาวไทยเลยก็จะมีการเดินทางไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ที่อยู่ตามที่ต่างๆนะคะมีการรดน้ำดำหัว ผู้ใหญ่ด้วยกันนะคะ งั้นขออวยพรให้ทุกๆคนนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการเริ่มต้นปีใหม่ของไทยเราอะเนาะโอเควันนี้นะคะ Pinky ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ลิป นะคะ lip pigment ที่มี พี่ๆน้องๆหลายคนมาสอบถาม Pinky ว่า pigment ของ เจ้า Tree Concept เนี่ย เป็นยังไงเหมือนกับ OCC หรือเปล่านะแล้ว Pinky ใช้แล้วรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะเดี๋ยววันนี้ Pinky จะมา แชร์แล้วก็ จะมาบอกว่า มันเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้ดูด้วยว่า pigment มันเป็นยังไงนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแล้วกันก่อนอื่นเลยเนี่ย Pinky จะเอาให้ดูก่อนว่า Pinky มีทั้งหมดกี่สี นะคะในส่วนของ Tree Concept นะ อุ้ย ร่วง จะต้องร่วงตลอด อยากให้ดูทีละสามสีก่อนเนี่ยค่ะก็จะมีสีเหลืองนะคะสีส้มสีชมพูเข้มนะสีเหลืองนะคะของ T Concept Eye Lip Pigment เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นWhite Yellow นะคะส่วนสีส้มนี่ก็จะเป็น Issue ส่วนสีชมพูจะเป็น Electro Pink นะตามชื่อเลย T Concept Eye Lip Pigment นะคะตามชื่อข้างหลัง สามารถทาตาได้แล้วก็สามารถทาปากได้ด้วยนะ โอเคนะคะ 3 สีแรกนะ จะมีสีนี้ ต่อมาอีก 2 สีที่พิ้งกี้ซื้อมาก็จะเป็นสีนี้นะคะ เป็น Three Concept Eye Lip Pigment Modern White นะคะ แล้วก็ Mink Beige สีขาวแน่นอนเอามาเป็นส่วนผสมในการทำปฏิกิริยากับสีอื่นๆ ให้มีสีที่แตกต่างกันไปเพิ่มขึ้นนะคะ สีที่พิ้งกี้ใช้บ่อยที่สุดยอมรับว่าเป็นสีนี้นะ เป็น Mink Beige เพราะว่าเป็นสีที่ค่อนข้างเบจก็คือค่อนข้างสุภาพไม่จี๊ดมากแล้วก็ไม่จัดมากนะคะ สามารถทาไปทำงานได้โดยที่ไม่มีใครมองแบบเฮ้ย เยอะ อะไรแบบนั้นนะคะ สีนี้ก็จะเป็นสีที่พิ้งกี้ใช้บ่อยที่สุดนะสำหรับของ ยี่ห้อนี้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูเนื้อ pigment เขาเลยดีกว่าเนาะ นะคะ รูปร่างลักษณะข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าก็จะเขียนยี่ห้อ Three Concept Eye Lip Pigment ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดนะคะว่าชื่อสีอะไร แล้วก็เป็นภาษา เกาหลี ที่พิงกี้อ่านไม่ออก นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ World Wide Web นะคะ ให้เราสามารถเข้าไปดูแล้วก็ไปเช็คได้ ยี่ห้อนี้มีสินค้าหลายตัวที่น่าสนใจนะคะ แต่ว่าเหมือนจะดังตัวเนี้ย โอเค เดี๋ยวพิงกี้จะ ลอง บีบใส่นิ้วดูนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ จะสีค่อนข้างอ่อนมากนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ สีจะอ่อนมาก เป็นสีเหมือนนูดจริงๆอะ สีแบบเหมือนปากเราอะไรอย่างเงี้ย พิงกี้พยายามทาตรงท้องแขนที่มันขาวมันจะได้มองเห็นชัดนะคะ โอเค สีมิงเบกก็จะได้ เห็นไหมเอ่ย ประมาณนี้นะ โอเค ขออนุญาตปิดเขาก่อนนะคะ สีเนี้ยพิงกี้รู้สึกว่ามันด้วยอากาศบ้านเราร้อนหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันค่อนข้างเป็นน้ำเลยอะ ตัวนี้นะ โอเคค่ะ ต่อมาเอาสีอะไรดี เอาสีชมพูนะคะ Electro Pink ก่อนละกันนะคะ แกะออกมา บีบครีม เนี่ยค่ะ สีชมพู นะคะ ก็เดี๋ยวลองป้ายดู นี่มิงเบกนะ อันนี้ เป็นสี Electro Pink นี่ค่ะ ค่อนข้างชัดเลยนะ นะคะ ค่อนข้างชัด สีชัด แล้วก็เวลาที่เกลี่ยไปที่ริมฝีปากเนี่ยค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะคะ แต่ว่า ถ้าให้ดีเนี่ยเราควรทาลิปมัน หรือลิปปาล์มนิดนึงให้มีการเพิ่มการหล่อลื่นของ ริมฝีปากเรานิดนึงก็จะดี เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยลิปพวกนี้เวลาที่เขาแห้งเนี่ย มันจะทำให้น่าเกลียดอ่ะ มันจะเป็นแบบตกล่องอะไรอย่างเงี้ย ในความรู้สึกของพิงกี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อมาก็จะเป็นสีนี้ นะ เป็น Issue นะคะ Issue ชัดไหม ส้มปรี๊ดเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะให้พิกเมนต์ที่ค่อนข้างแน่นเลย เป็นสีที่ ชัดมาก ทาแล้ว ตะลึงประมาณ 500 เมตรยังเห็นอยู่เลยอะ ทาไปแล้วค่ะ <laughs> มีคนทักแล้วค่ะ นะคะสำหรับคนที่ชอบสีออกส้มแบบนี้ สีนี้ให้คำตอบคุณได้แน่นอนนะ เพราะมันจี๊ดจริงๆ โอเคค่ะ ผ่านไปนะ เป็นสีเหลืองดูนะคะ เป็น สีที่จะ มาช่วยทำให้เราเนี่ยมี ความสนุกสนานเพิ่มขึ้น เดี๋ยวแดดป้ายก่อน เนี่ยดูนิ้วพิงกี้ดิ ต่อมาเป็นสีเหลือง นะคะ เป็นสีWorld Yellow นะ World Yellow ถ้าออกเสียงภาษาอังกฤษต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาด นี่นะคะ สีเหลือง เดี๋ยวพี่จะลองสวอตที่แขนนี้เลย เห็นไหม นี่ค่ะ ชัดมากนะ สีค่อนข้างจะ สว่างมากเลยนะคะ ให้สีที่ชัดเจน ต่อมาเป็นสีขาว ต้องสวอตไหม สวอตหน่อยก็ได้ เดี๋ยวสีขาวน้อยใจ นี่นะคะ สีขาว สีจะค่อนข้างเข้มนะ นี่ค่ะ ก็จะให้สีขาว ก็จะได้สีประมาณนี้นะคะ ทุกสีสามารถที่จะเอามาผสมกันเพื่อให้ได้สีที่แตกต่าง เพิ่มขึ้น สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นสนุกกับผลิตภัณฑ์เหล่านี้ได้เพิ่มขึ้นนะคะ ตามคอนเซ็ปต์ที่เขาบอกเรามานั่นแหละ แต่ไอการลอง ลงที่ตาเนี่ย พิงกี้ยังไม่ได้ทดลองดู แต่ว่าในส่วนของการลงที่ริมฝีปากเนี่ย พิงกี้ก็ทยอยใช้สี ที่คิดว่ามัน เข้ากับการแต่งหน้าในวันนั้น หรือว่าในลุคนั้นๆของพิงกี้อยู่นะ สีที่พิงกี้ใช้บ่อยก็อย่างที่บอกเลยก็จะเป็นสีนี้นะคะ สี Mink Beige เพราะว่าเป็นสีที่สุภาพ อันนี้พิงกี้ก็ทาอยู่เหมือนกัน นะคะ แล้วก็สีนี้ก็เริ่มทาแล้วเป็นออกสีส้ม ซึ่ง ส้มจริงๆ จี๊ดจริงๆ วันนั้นลอง ทดลองทาดูโดยที่ไม่ได้บอกใครนะว่าเฮ้ยวันนี้ฉันทาแบบลิปสีส้มนี้มาเนี่ยทุกคนก็บอกโอ้โหเจ๊ ประมาณเห็นแต่ไกลปากเด่นมาก่อนเลยนะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ น่าสนุกอีกอย่างหนึ่งนะที่พิงกี้ชอบทดลอง แล้วก็อยากรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามันแบบเอาสีขาวผสมกับสีเนี้ย ลิปออกมามันจะเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันน่าจะสนุกดีแล้วก็ในส่วนของสีเหลืองก็เหมือนกัน สีเหลืองเนี่ยผสมกับสีชมพูมันจะออกเป็นสีอะไรนะ อะไรแบบนั้นเป็นต้นนะคะ ก็เป็นคลิปวิดีโอที่สนุกนะเลอะเทอะไปหมดเลย ของพิงกี้เป็นวิดีโอแรกที่พิงกี้มีการสวอปแบบ เลอะเทอะแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงชอบ แล้วก็เป็น ส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการที่เพื่อนๆจะออกไป ช้อปปิ้งหรือว่าอยากจะซื้ออะไรมาทดลองใช้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ แล้วก็โอกาสหน้าพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้พิงกี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Jawab ng buhay, masaya, umaapaw sa gatas. Maglalaro tapos ako ay yayakap.